สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกท่าน วันนี้เราก็มาแนะนำให้ชมกับรถกระบะฟอร์ดนะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ สีสันเงางามตามรูปเลยนะคะ เลขทะเบียนก็สวยค่ะทุกท่าน ล้อแม็กก็งามนะคะ ฟอร์ดแคปนะคะ รถยนต์ปี 44 เครื่องดีค่ะ คัสซีสวย ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะทุกท่าน ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะทุกท่าน ใช้งานกันได้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ ขับทางใกล้ทางไกลขนของการบรรทุกเนาะ ไปได้หมดเลยนะคะทุกท่าน เอกสารครบค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ นัดวันเวลาเดินทางไปดูรถได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะทุกท่าน อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ